ค่ะ
สบายอกสบายใจเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันลดราคาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ลดแบบฮวบฮาบเหมือนราคาตลาดโลกนะ
ครับ
หลายคนบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาตอนน้ำมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเร็วจังเลย
อืม
ค่ะ
ตอนลดทำไมลดช้าจังนี่ลดเร็วแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ประกาศราคาตลาดโลกต่ำกว่า100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลวันนี้ครับตี 5ที่ผ่านมาลดราคาหน้าปั๊มสำหรับเบนซิน3 บาทต่อลิตรนะครับ
โอ้ยลด3 บาทเลยนะ
ฮวบฮาบเลยล่ะครับ
อ้อ
ไปดูปตท.และบางจากครับประกาศปรับลดราคาขายปลีกเมื่อวานนี้จริงๆอ่ะโอ้โหมีคนส่งข่าวมาตั้งแต่ตอนเที่ยงๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเติมนะอย่าเพิ่งเติม
รอพรุ่งนี้
รอพรุ่งนี้ตี
ครับ
5แล้วเราจะได้สบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ากลุ่มเบนซินเนี่ยลดลงไปถึง3
ค่ะ
บาทยกเว้น E85 ครับที่ลดลงไปบาท80 สตางค์ต่อลิตรนะครับส่วนดีเซลยังคงเดิมนะครับเพราะว่าค่าการตลาดและยังคงใช้เงินกองทุนน้ำมันอุดหนุนอยู่นะครับเอาล่ะสรุปสั้นๆเบนซินธรรมดาเนี่ยอยู่ที่48บาท96 สตางค์ต่อลิตรนะครับส่วนแก๊สโซฮอล์95ตอนนี้ลดลงมาเหลือ41บาท55นะครับแก๊สโซฮอล์91ก็41บาท28 สตางค์ ส่วนของดีเซลยังคงเดิมนะครับตอนนี้การลดลงมาเนี่ยเป็นการลดราคาของผู้ค้าตามกลไกตลาดโลกครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินจากโรงกลั่นน้ำมันนะฮะเรื่องของการเอาเงินจากโรงกลั่นมาชดเชยยังไม่เกี่ยวข้องนะครับยังไม่สรุป
ครับ อืม
ส่วนดีเซลไม่ปรับลดเพราะว่าเงินกองทุนยังอุดหนุนไปอยู่ที่5บาท56 สตางค์ต่อลิตรนะครับนอกจากดีเซลลดแล้วขอไปนอกจากเบนซินลดแล้ว ข้าวก็ลดราคาด้วยเช่นเดียวกันครับเมื่อวานนี้ทางกระทรวงพาณิชย์จับมือกับสมาคมโรงสีข้าว กับผู้ประกอบการข้าวถุงแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับไปเปิดจุดจำหน่ายข้าวสารถุงราคาถูก703 จุดทั่วประเทศครับก็มีทั้งปั๊มน้ำมันร้านค้าโรงสีพาณิชย์จังหวัดทั้ง77จังหวัดแล้วก็มีรถโมบายพาณิชย์ด้วยนะครับนำเอาข้าวหอมมะลิข้าวหอมผสมข้าวขาวข้าวเหนียวขนาด1กิโลบ้าง5กิโลบ้าง48กิโลเป็นกระสอบบ้างเอามาลดราคาสูงสุดถึง 48% เฉลี่ยที่ลดลงไปถุงละ5ถึง100 บาทนะครับ เอาล่ะนี่คือข้าวที่ลดลงข้าวถุงแม้ว่าข้าวถุงจะลดราคาแต่ว่าแหมก็ยังมีอีกด้านหนึ่งคือสินค้าปรับเพิ่มราคาก็มี
ครับ
นะครับ ล่าสุดนายสมชายพรรัตนเจริญครับนายกสมาคมค้าปลีกค้าส่งไทยก็ออกมาแจ้งนะครับว่าผู้ผลิตและจำหน่ายนมสดกระป๋องตราหมีและนมสดคาร์เนชั่น จะปรับราคาต้นทุนค่าขนส่งและขายปลีกขึ้นอีกในเดือนสิงหาคมนี้ครับแต่ก็ยังไม่แจ้งนะครับว่าเดี๋ยวจะปรับขึ้นเท่าไหร่อย่างไรรอติดตามแล้วกัน
อืม
ส่วนราคาที่ขึ้นมานิดนึงคือไข่เป็ดกลางเนี่ยเขาปรับขึ้นฟองละ10 สตางค์ครับตอนนี้ไข่เป็ดราคาฟองละ4.90 บาทถึง5 บาท
ครับ
ก็ปรับขึ้นตามราคาไข่ไก่เมื่อวานนี้ไข่ไก่ปรับขึ้นมา20 สตางค์วันนี้ไข่เป็ดขอตามหน่อยอีก10
ค่ะ
สตางค์นะครับ
เรื่องของราคาสินค้านี่ต้องติดตามกันทุกวันนะ พอทราบว่าเอาราคามันปรับขึ้นก็จะได้วางแผนเรื่องของการใช้จ่ายหน่อย